สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ คลิปนี้เจอกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตาลก็มีข่าวสารดีๆนะคะ มาอัปเดต มาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกัน คลิปนี้นะคะ ก็จะมาบอกในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งมีหลายๆคนสงสัยนะคะว่าใช้บัตรใบเดิมอยู่เนี่ย จะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่นะคะ แล้วต้องไปลงทะเบียนใหม่หรือไม่นะคะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ตันก็อยากจะขอกำลังใจนะคะ เล็กๆน้อยๆจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่าน ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของตาลด้วยนะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปของตาลดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็น อ่า ประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ซึ่งอย่างที่ทราบกันนะคะว่ากระทรวงการคลังเนี่ยได้เปิดให้ลงทะเบียนในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ยังมีข้อสงสัยนะคะสำหรับคนที่ใช้บัตรใบเดิมนะคะ ว่ายังจะใช้สิทธิ์ต่อได้หรือไม่นะคะ แล้วก็จะไปหมดเขตหมดอายุการใช้บัตรในวันไหนนะคะ คลิปนี้ก็แม่ตันก็มาตอบไขข้อข้องใจให้นะคะ ซึ่งนะคะ สำหรับคนเก่าเนี่ยต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะคะ เนื่องจากว่ามีการปรับปรุงเงื่อนไขคุณสมบัตินะคะ ของผู้สมัครใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็จะเปลี่ยนมาใช้ในบัตรประชาชนแทนนะคะ ประเด็นนี้เลยมีคำถามว่าบัตรใบเดิมเนี่ยยังใช้ได้อยู่ไหมนะคะ แล้วก็จะไปหมดอายุวันไหน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ที่ออกให้ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ คือจะมีอายุการใช้งานเนี่ยคือ ห้า ปีนะคะตามกำหนดก็คือจะหมดอายุในสิ้นเดือนนี้ก็คือเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ แต่ล่าสุดนะคะ กระทรวงการคลังเนี่ยได้ขยายระยะเวลาในการใช้บัตรใบเดิมออกไปอีก เพราะว่าเนื่องจากว่า อ่า เรายัง มีการลงทะเบียนในรอบใหม่นะคะ ก็ต้องรอจนกว่ารอบใหม่เนี่ยจะ ได้รับผลผู้ผ่านเกณฑ์นะคะ แล้วก็ยืนยันตัวตนจนเสร็จก่อนนะคะ เท่ากับว่าบัตรใบเดิมยังได้รับสวัสดิการเหมือนเดิมนะคะ และยังสามารถใช้สิทธิ์ได้ดังเดิม ก็จะต้องรอจนกว่ากระทรวงการคลังจะประกาศยกเลิกบัตรใบเดิมนั่นเองนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมาบอกต่อให้ทราบอีกทีหนึ่ง ซึ่งคาดว่านะคะ กระบวนการต่างๆนะคะ จะแล้วเสร็จในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ผู้ถือบัตรใบเดิมอาจจะสามารถใช้ไปได้จนถึงเดือนมกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เลยนะคะ หลังจากนั้นในกรณีที่ลงทะเบียนใหม่แล้ว ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติใหม่แล้ว จะต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นบัตรประชาชนแทนนะคะ บัตรใบเดิมก็คือจะไม่ใช้แล้ว ส่วนคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้อีกต่อไปนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันตรงนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ใช้บัตรใบเดิม ก็ยังจะสามารถใช้ไปได้เรื่อยๆ จนกว่ากระทรวงการคลังจะประกาศยกเลิกบัตรใบเดิมนะคะ แต่อย่าลืมให้ไปลงทะเบียนในรอบใหม่ด้วยนะคะ ถ้าคุณผ่านเกณฑ์ทั้งหมดที่กระทรวงการคลังกำหนดมานะคะ ในรอบต่อไปก็จะใช้เป็นบัตรประชาชนแทน แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือจะไม่ได้รับสิทธิ์อีกต่อไปนั่นเองนะคะเพื่อไม่ให้เสียสิทธิประโยชน์ของทุกท่านนะคะ ก็ให้ไปลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดมา แต่อยากจะย้ำเตือนอีกว่านะคะ ก่อนที่จะลงข้อมูลใดๆ อ่านให้ละเอียดก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีหัวข้อบางหัวข้อที่มันอาจจะทำให้เราสับสนงุนงงนะคะ เกี่ยวกับ อ่า คู่สมรสนะคะ เกี่ยวกับสถานะต่างๆนั่นเองนะคะคลิปนี้นะคะก็มีข่าวสารดีๆมาบอกต่อเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครมีความเห็นอะไรยังไงนะคะ ช่วยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ